ข่าวจัดโรงบุญวันนวมินทรมหาราช วันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมู่บ้านราชธานีอโศกได้จัดโรงบุญอาหารเจให้รับประทานฟรี ณ อุทยานบุญนิยม เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ในวันนวมินทรมหาราช ในช่วงเช้าท่านสมณะสิกขมาศ สิบเก้า รูปได้ออกบิณฑบาตเป็นพุทธประเพณีในวันมหามงคลครั้งนี้ ต่อด้วยการให้รับประทานอาหารฟรีตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ มีทั้งอาหารคาวหวานส้มตำน้ำสมุนไพรและอาหารเมนูพิเศษ รวมกว่า สามสิบ ชนิด ได้มีผู้คนเข้ามาร่วมน้อมรำลึกกันอย่างต่อเนื่อง ในโรงบุญวันนี้ผู้ให้บริการทั้งชาวชุมชน นักเรียนญาติธรรม ชาวเครือแหกสิกรรม ต่างมาร่วมให้ทั้งพืชผักและกำลังกายกำลังใจกันอย่างพร้อมเพรียง ส่วนผู้มารับประทานอาหารมีหลายท่านได้ร่วมบำเพ็ญโดยการล้างภาชนะด้วยตนเอง ส่วนผู้ที่ไม่สะดวกได้มีน้องๆนักเรียนรับช่วงล้างภาชนะให้อย่างนอบน้อม สื่อให้เห็นว่าแต่ละท่านแต่ละวัยต่างมีความน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างน่าปิติในพระบารมีจนสุดบรรยาย
ข่าวหลังร้านเทศกาลกินเจ เพื่อเป็นการขยายผลการกินอาหารสะอาดไร้เนื้อสัตว์ใดๆ เพื่อร่วมกันทวงสิทธิสัตวชีพ ทวงคืนอิสรภาพให้เพื่อนร่วมโลกของเรา ชาวชุมชนราชธานีอโศกตื่นตัวกันยกใหญ่กับการเตรียมงานนี้ค่ะ แม้ว่าเราจะกลายเป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วม แต่ก็เป็นเพียงบางฤดูกาลเท่านั้นเอง ยังมีผู้ประสบภัยที่หนักกว่าเราก็คือเพื่อนสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยที่ถูกภัยคุกคาม จากมนุษย์ที่กินเขาได้ทุกมื้ออาหารมิว่างเว้น ในเทศกาลถือศีลกินเจนี้ ชาวชุมชนได้รวมตัวกันไปประชาสัมพันธ์และแสดงตัวว่ายังมีคนกลุ่มหนึ่งที่ได้ละเว้นเนื้อสัตว์มาเป็นเวลายาวนาน และก็ยังชีพอยู่ได้อย่างมีสุขอนามัยที่ดี มีจิตใจที่เมตตา มีอยู่จริงในโลกใบนี้ค่ะหลังร้านงานเจปีนี้มีการเตรียมตัวกันคึกคัก ชาวชุมชนทุ่มกันสุดตัว หนึ่ง วันที่ สิบสาม ตุลาคม ทีมเพาะเห็ดได้เสียสละเวลาหลับเวลานอนตื่นตั้งแต่ตีสองเก็บเห็ดส่งงานเจ วันแรกได้เห็ดรองรับงานเจมากถึง สี่สิบห้า กิโลกรัม นำโดยพ่อเจนจักรวาลคงศรีและทีมงานค่ะสอง ทันทีที่นักเรียนมาถึงโรงเรียน หลังพักหายเหนื่อยก็มีงานกุศลให้บำเพ็ญทันที นักเรียนได้แบ่งกำลังกันลงประจำฐานงานต่างๆของงานเจค่ะสาม ทีมเก็บผักกระจายตัวกันเก็บผักตามสวนต่างๆนอกชุมชนและสวนในชุมชน เพื่อให้ลูกค้าได้บริโภคผักไร้สารพิษกันได้อย่างสบายใจสบายท้องค่ะ ทั้งชาวชุมชน นางพยาบาลและตำรวจ ร่วมกันเก็บผักอย่างคึกคักค่ะสี่ ทีมผลิตถั่วงอกก็ได้ซ้อมมือการผลิตถั่วงอกจนได้ถั่วงอกที่งามเกินมาตรฐานอย่างไร้สารพิษค่ะ โดยคุณโต้งคำฟ้าธรรมชัยและทีมงานค่ะ ห้า ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม นักเรียนได้ลงฐานผลิตเต้าหู้ตั้งแต่ตีสี่ร่วมกับผู้ใหญ่เพื่อช่วยกันทำเต้าหู้ งานนี้กินเต้าหู้ได้อย่างสบายใจสบายท้องกันเลยนะคะ ขออนุโมทนาพี่น้องอีกหลายๆแผนกที่ไม่ได้กล่าวถึงค่ะ ที่สำคัญในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ พาณิชย์จังหวัดได้กรุณามาเปิดงานเทศกาลถือศีลกินเจ เพื่อช่วยประชาสัมพันธ์ร้านอาหารเจที่ใหญ่ที่สุดในเมืองอุบลของเราอีกด้วยค่ะ มากินเจด้วยกันนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ข่าวกิจกรรมวันบวร บวรราชธานีอโศก ประจำวันจันทร์ที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานการณ์ฮอตขณะนี้ไม่มีอะไรเกินกว่าการช่วยกันจัดเตรียมสถานที่ที่อุทยานบุญนิยม เพื่อต้อนรับเทศกาลกินเจที่จะมาถึงนี้ เพราะว่าที่นี่เป็นร้านขายอาหารเจที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานี มีอาหารหลากหลายชนิดมากที่สุด มีผู้มาช่วยงานในร้านมากที่สุด ทุกคนล้วนเป็นนักมังสวิรัติ เดินทางมาจากทุกภาคของประเทศไทย เพื่อมาช่วยงานนี้โดยเฉพาะค่ะ และพิเศษสุดทุกคนทำงานฟรีไม่มีค่าตอบแทนค่ะ เอาละค่ะ ไปพบกับกิจกรรมวันบวรกันค่ะ ว่าแต่ละคุ้มสีไปร่วมบำเพ็ญที่ไหนกันบ้าง สีชมพู สีแดง สีม่วง ทั้งญาติโยมและสมณะสิกขมาศที่ปรึกษา รวมน้ำใจให้เป็นหนึ่งไปช่วยกันจัดเตรียมสถานที่ เพื่อต้อนรับเทศกาลกินเจที่จะมาถึงนี้ค่ะ ทุกคนร่วมแรงแข็งขันทำงานอย่างตั้งใจ เพราะเทศกาลนี้ชีวิตสัตว์เพื่อนร่วมโลกของเราจะรอดปลอดภัยมีชีวิตยืนยาวไปอีกสิบวันค่ะ สีเหลืองไปช่วยกันตัดแต่งกิ่งชะอมที่สวนทำกิน เพราะว่าขณะนี้น้ำกำลังเริ่มท่วมเข้าสวนแล้วค่ะ โดยตัดต้นชะอมแล้วนำมาตัดแต่งกิ่งกันบนถนนข้างบุ่ง เพื่อนำไปชำต่อค่ะ บรรยากาศเรียบง่ายสไตล์คนฝึกฝนเป็นมนุษย์วันนะเก้าค่ะ สีส้มและหน่วยรบพิเศษวัยฉกรรจ์ ก็เรียกให้ดูเท่ไปงั้นแหละค่ะ ก็คือคนหนุ่มที่แข็งแรงไปช่วยกันทำห้าสอที่ชั้นสี่เฮือนศูนย์ศูนย์ บางครั้งการอยู่นิ่งๆไม่มีการเคลื่อนไหว ก็ทำให้ข้าวของงอกเพิ่มขึ้นมาได้ การเคลื่อนย้ายออกไปบ้างก็ดีต่อใจนะคะ มีผลทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน สำหรับผู้ที่เอาประโยชน์ได้ค่ะ ตอนนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการรวมพลังทุ่มโถมสู่เทศกาลกินเจที่กำลังมาถึงนี้อีกแล้วค่ะ ญาติธรรมท่านใดสะดวกก็ขอเชิญมาร่วมกุศลกันนะคะ สำหรับกิจกรรมวันบวรสำหรับสัปดาห์นี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ข่าวความคืบหน้าสถานการณ์น้ำรอบสัปดาห์ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม่น้ำมูล ณ ตำแหน่งบวรราชธานีอโศก เริ่มลดลง สาม เซนติเมตร ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องช้าๆ เนื่องจากปริมาณน้ำจากแม่น้ำชียังล้นตลิ่งอยู่หลายจังหวัดเช่น ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ ยโสธรและเขื่อนใหญ่ๆสองเขื่อนคือเขื่อนอุบลรัตน์มีปริมาณน้ำ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ เขื่อนลำปาว หนึ่งร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนธาตุน้อย หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขื่อนยโสธร หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนลำเสบาย หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนลำเซบก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนลำโดมใหญ่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งต้องเร่งระบายน้ำอย่างต่อเนื่องค่ะ ในส่วนลำน้ำมูล ตำแหน่งเขื่อนหัวนามีปริมาณน้ำ หนึ่งร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องเร่งระบายเช่นกัน ข้อมูลจากกรมชลประทานค่ะ ที่บวรราชธานีอโศก น้ำลดลงอย่างต่อเนื่องแต่ไม่มากนัก ทำให้มีผลกระทบต่อพืชผักในชุมชน ต้องเร่งตัดถอนเพื่อย้ายไปเตรียมปลูกที่อื่นก่อนที่จะสูญพันธุ์ค่ะ ขณะเดียวกันที่สวนไวพลังก็มีแผนเพาะพันธุ์ผักชนิดต่างๆ เพื่อเตรียมลงดินหลังน้ำลดค่ะ สำหรับวิถีชีวิตชุมชนยังคงเป็นไปตามสถานการณ์ปัจจุบันค่ะในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจชาวชุมชนหลายคนได้ย้ายจากที่พักบริเวณน้ำท่วมขังไปพักค้างและเป็นจิตอาสาอยู่ที่ร้านอาหารอุทยานบุญนิยมมองอีกมุมหนึ่งก็ได้ถือโอกาสเปลี่ยนสถานที่พัก อย่างเหมาะควรแก่กาละค่ะในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนักเรียนโรงเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศกและนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาสัมมาสิกขาวิชารามได้เดินทางเข้าพื้นที่เป็นวันเปิดเทอมวันแรกของเด็กๆค่ะแม้จะเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมอย่างไรนักปฏิบัติธรรมชาวอโศกก็จะปรับตัวอยู่กับน้ำกลมกลืนกับธรรมชาติและยังคงเป็นสังคมของการเอื้อเฟื้อแบ่งปันได้เหมือนเดิมค่ะพบกับความคืบหน้าสถานการณ์น้ำในสัปดาห์หน้ากับบุญนิยมทีวีเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ข่าวมรณานุสติเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาที่เมรุเผาศพเฮือนสุดชีวิต มีงานฌาปนกิจคุณแม่เอื้อธรรมชาวหินฟ้า สิ้นลมหายใจที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ด้วยโรคหัวใจและน้ำท่วมปอด สิริอายุ แปดสิบสี่ ปี พิธีศพจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายแบบชาวอโศก วางไม้จันทน์จากฟืนเล็กฟืนน้อย แสดงธรรมหน้าศพโดยสมณะเดือนดินติขวิโร และสมณะฟ้าไทยสมชาติโก มีญาติธรรมมาร่วมงาน ซึ่งก็อยู่ในจังหวะที่เส้นทางนั้นก็สัญจรไม่ค่อยสะดวกนัก เนื่องจากมีน้ำท่วมในหมู่บ้านบวรราชธานีอโศก และอีกส่วนใหญ่ของพี่น้องก็จัดเตรียมพื้นที่งานเจในอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี พิธีฌาปนกิจในครั้งนี้จัดขึ้นตามพุทธประเพณีที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ตายเช้าเผาเย็น ไม่ต้องรอแม้ญาติที่เดินทางไกลยังมาไม่ถึง ซึ่งทางชุมชนก็จัดของที่ระลึก น้ำดื่มบริการญาติมิตรที่มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ แม่เอื้อธรรม เคยเป็นครุมหาวิทยาลัยวังชีวิต เป็นอีกหนึ่งผู้ร่วมก่อตั้งโรงเรียนสัมมาสิกขาสีมาอโศก ตั้งใจฝึกฝนปฏิบัติธรรมอยู่กับหมู่กลุ่มชาวอโศกอย่างเข้มแข็ง มั่นคงยาวนานกว่า สามสิบ ปี งานฌาปนกิจครั้งนี้ได้พลังใจจากญาติธรรม ซึ่งแสดงความไว้อาลัยอย่างสงบ สุภาพ เพื่อนำส่งสรีระไร้ดวงวิญญาณนำคืนสู่สภาพ ดิน น้ำ ลม ไฟ แม้จากไป แต่คุณงามความดีของท่านก็ยังอยู่ในหัวใจของชาวอโศก เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ